วัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับวันนี้ต้องพามาชมรถขุดเก่าญี่ปุ่นเข้าใหม่สองคัน Hitachi แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น ห้า ครับ อ่าวันนี้เป็นสเปคแท็กใหญ่ทั้งคู่เลยนะซีรีส์ห้า อาร์มพิเศษนะครับ อาร์มยาว สภาพเดิมสวยๆเลยครับ อ่าเริ่มจากลำแรกก่อนนะครับก็จะเป็น แท็กใหญ่นะครับเจ็ดสิบเซนปีสองพันสิบเจ็ด อาร์มพิเศษยาวๆแบบนี้เลยนะ อ่าสภาพก็คือสวยเดิมๆนะครับรถไม่ได้ทำสีใดๆนะ อ่าเก่าญี่ปุ่นนี่เนื้อตัวดีเลย จอสีนะครับมีกล้องหลังด้วย หกพัน ชั่วโมงเท่านั้นนะตัวนี้ ราคาล้านกว่าๆนะครับ ซีรีส์ห้านะครับตัวนี้บั้นท้ายใหญ่ๆนะเนื้อตัวดีนะครับ มาอยู่ที่ร้านไทยทรงพลพระรามสองเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตัวแรกเนี้ยสวยเดิมแท็กใหญ่ช่วงล่างสวยเต็มๆนี่ เนื้อตัวดี สีไม่ได้ทำครับสภาพดี โปร่งๆสวยๆเลยลำที่สองครับ Hitachi แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นเดียวกันนะรุ่นห้า สวยเดิม แอร์เย็นเจี๊ยบ เบาะเดิมๆนะครับ นี่ตัวนี้ สี่พัน ชั่วโมงครับ สวยงามพรีเมียมเลยนะคู่นี้ ได้ไปใช้กันยาวๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดิมๆแห้งๆกันเลยนะครับบั้นท้ายใหญ่ๆแบบนี้ทั้งคู่เลยนะมีสองลำให้เลือกนะครับ อ่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ สวยเดิมๆแห้งๆเลยนะฮะเดือนกรกฎานี้เข้าใหม่สองคันนะครับสวยๆแห้งๆเลย นะฮะสนใจมาดูที่ร้านได้เลยพระรามสองสมุทรสงคราม นี่สวยพรีเมียมเลยนะล้านกว่าๆเท่านั้นเก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในไทยนะครับ ฝากด้วยนะครับ นึกถึงรถเก่าญี่ปุ่นนึกถึง ไทยทรงพลนะครับ สนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมก็ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่นะครับ ต่อต้อมเข้าได้เลยครับ อ่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ